สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube Facebook และ TikTok ครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ แชมป์ เอ็ม เอ็กซ์ สี่ห้าสี่แปด มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้มีใบมีดด้านหน้าแล้วก็มีผานหลังครับ ราคาไม่แพงนะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ครับ ส่งฟรีให้ สามร้อยกิโลแรกครับ มีค่าแนะนำให้ สามพัน บาทนะคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ล้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ที่เก่าครับ ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ รถแชมป์ เอ็ม เอ็กซ์ สี่ห้าสี่แปด นะครับ สตาร์ทลองขับดูครับ สตาร์ทเลย ติดง่ายครับ หน้าไวครับ ไปเลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ ผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ครับ ถอยหลังยาวมา มีผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลังให้ครับ รถแชมป์นี่จะไม่มีทะเบียนนะครับนะ จะมีแต่ใบซื้อขายครับ คันนั้นก็ราคาแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับ เอ็ม เอ็กซ์ อ่าตอนนั้น M อ่า สี่ห้าสี่ วาย ที โอ นะ นี่ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับ วันนี้มาขายแชมป์ครับ โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ